เริ่มเลย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรพัฒน์เลิงกิจครับ ผมอยู่ป.3 ชื่อเล่น กำปั้น เลขที่1อยู่โรงเรียนเทศบาล2บ้านตลาดเก่า ผมได้ทำเรื่อง ม้ากับหมาป่า ตอนแรกก็ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเรื่องอยู่ในป่า ม้ากับ หมาป่าเดินแยกทางกัน
ไอ้หนอ
หมาป่าบอกว่า จะไปหาข้าวโอ๊ก ม้าบอกว่ามันไม่ใช่ข้าวโอ๊กของหมาป่า
มึงก็ไปดูนู่นสิ
เพราะว่าม้าจะไปหาข้าวโอ๊ก แล้วทีนี้หมาป่าก็วิ่งแล้วก็เหนื่อย
อ่า โอ้ย หน้าเด่นมากเลย
แล้วก็ออกเสียงว่า
มอส
แฮ่ แล้ว ม้าก็ เดินช้า เพราะว่า เหนื่อย ม้าก็เลยไปช้า หมาป่าก็ไปหาข้าวโอ๊กเจอแล้ว แล้วหมาป่าก็ รับประทานเสร็จปุ๊บ ม้าก็มาเจอพอดี ม้าก็บอกว่าข้าวโอ๊กไม่ใช่ข้าวของหมาป่า หมาป่าก็บ้วนทิ้ง เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่อร่อย คติสอนใจเรื่องนี้ ควรตก
กดไปเจอ
ลง คำพูด
กูสแกนได้ยังอ่ะ
หรือการกระทำ
กูสแกนไปแล้ว สแกนได้ยังอ่ะ สแกนแล้ว
ของ
ก็ยัง
ผู้ที่เข้ามาเอาใจ
ไปไว้ที่ห้องนู้นน่ะสแกนแล้ว
ให้ดีเสียก่อน
นี่สแกนตรงนี้